สวัสดีค่ะ สวัสดีซีแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆอีกแล้วรับชม ผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบตัวเลขของช่องแพรพารวย กดกระดิ่งไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำเสนอนะคะ คลิปนี้เปิดโตด้วยรอยยิ้มอีกแล้วน้ำชม งวดที่ผ่านมาผู้ใดได้โชคได้มาแน่เนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมา ปังรั่วเทิงห้าน้อยเทิงลาวพัฒนาอีกแล้วนะคะ สูตรของแม่ริมโขงงวดที่ผ่านมา แตกห้าน้อยเทิง บนเทิงล่างเทิงน้อย วี ไอ พี เขาโตเน้นจังๆเลยนะคะงวดที่ผ่านมา เลขที่เขาเต็มๆคือน้อย ปกตินะคะ แตกบนแตกล่างน้ำชม เลขปกติเลขที่ออกคือสามห้าหนึ่งกับเก้าสี่นะคะ ห้าหนึ่งตัวนี้มาตรงๆบ่ได้กลับน้ำชมแล้วก็สี่เก้าเก้าสี่ตัวนี้ แตกจังๆเทิงบนเทิงล่างเลยนะคะ รับทรัพย์ห้าน้อยเทิงบนเทิงล่างแล้ว พอมาหอดน้อย วี ไอ พี เลขที่ออกคือเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ตัวนี้เข้าโตเน้นเต็มๆนะคะคุณผู้ชมห้าน้อยแตกรั่วสามรอบนะคะ พอรับทรัพย์ห้าน้อยแล้วนะคะ มาฮอดลาวพัฒนาเลขที่ออก คือเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ตัวนี้แตกโตเน้นต่อเนื่องเทิงลาวเทิงน้อยน้องชม ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาหลายๆเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมา รับทรัพย์กันรัวๆใส่เงินบ่ทันเบิดน้องชม งวดนี้สูตรแม่ริมโขง ปล่อยแนวทางมาให้ได้พิจารณา เน้นๆอีกคือเก่าน้องชม ผู้ใดมักชอบจังจัดเนาะค่ะสำหรับแนวทาง เป็นแค่แนวทางให้ได้พิจารณาน้ำชม แต่ว่าแนวทาง ของช่องแพรพารวยเฮาเดินดีอีหลีนะคะ งวดนี้คัดชุดเต็มเป็นสูตรมัดรวมคือเก่าน้ำชม จัดให้เน้นให้ หน่อยๆคือเก่างวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นเลขวินนะคะ จับใส่กันได้เลยมีเจ็ดมีสี่มีหนึ่งนะคะ จัดชุดให้ชุดเต็ม มีหกสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด สามเจ็ด แปดสี่แล้วก็หนึ่งสี่นะคะ เน้นหนักให้งวดนี้หกชุดหกหางคือหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามเจ็ดแล้วก็แปดสี่นะคะ อีกชุดหนึ่งคือหนึ่งสี่มักชอบพิจารณาได้เลยนะคะ สูตร แม่ริมโขงเขาดีเดินดีหรือน้ำชมบ่เสือกลับไปเบิงย้อนหลังได้เลยนะคะ ชุดสามตัวคัดให้สามชุดคือ สี่ห้าเจ็ด แปดสามเจ็ดแล้วก็แปดหนึ่งห้านะคะ นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลสูตรแม่ริมโขง มัดรวมน้ำชมมักเล่นห้าน้อยฟันที่สามน้อยพิเศษ ปกติ วี ไอ พี แล้วก็เน้นหนักไปที่ลาวพัฒนาคือเก่านะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้จะมีสูตรพ่อโพธิ์ชัยให้ได้พิจารณาคือเก่าน้ำชม งวดที่ผ่านมาเลขพ่อเฮาบ่ผิดหวังคือเก่าเนาะค่ะ นี่คืองวดที่ผ่านมาของพ่อโพธิ์ชัยเฮาน้ำชม แตกเพิ่นบอกว่าห้าน้อยให้เน้นไปที่น้อยปกตินะคะปกติออกหาหนึ่งน้ำชมพอเฮาเน้นให้หนึ่งหา กับเก้าสี่แตกบนแตกล่างนะคะ เน้นๆเลยน้ำชมสมคำคุยนะคะแตกปกติจังๆพอมาหอดลาวพัฒนาพอเฮาจัดให้ห้าสามหกนะคะ ผู้ใดได้ตัดเลนนะคะชุดสามตัวนี้ยินดีนำอีหลีน้ำชม แตกรับทรัพย์เทิงน้อยเทิงลาวนะคะงวดนี้พอเฮา คัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณาเน้นๆอีกคือเก่านะคะ จะได้เป็นแนวทางโตใดแบบใดให้ซีเฟนช่อง ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ พ่อ
ฮัลโหล
ค่ะว่างบ่พ่อ
ครับว่างอยู่
ค่ะ โอ้ตามแนวทางฝากแฟนช่องคือเก่าเนาะค่ะโอ้งวดที่ผ่านมาปังอีหลีเนาะพ่อเนาะ พอเฮาเน้นให้หนึ่งห้า เลขออกเต็มๆเลยนะพ่องวดที่ผ่านมาแหม โอ้ยถ้า ถ้าผู้ใด ได้จัดห้าน้อยเนาะพ่อหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะเข้าตัวเน้นเต็มๆเนาะพ่อมาห้าน้อยเนาะค่ะ
เอาหา
แล้วก็
หาหนึ่งกับเก้าเนาะห้าน้อยเนาะ
ค่ะ ห้าน้อยมาเต็มๆเลยเพราะว่าพอเฮาเน้นให้เลยนะคะพอเฮาบอกว่าถ้าห้าน้อย
เออ
ให้ฟันไปที่น้อยปกติก็มาอีหลีเนาะพ่อโอ้ยคักอีหลีเนาะค่ะ ลาวพัฒนาถ้าผู้ใดได้ตัดเลนเนาะพ่อ
ว้าว
สามหกของอีพ่อเฮา
ครับครับ ผม
มาเทิงลาวมาเทิงน้อยเลยเนาะค่ะถ้าผู้ใดได้ตัดเลนยินดีนำอีหลีเนาะค่ะ
งานเมื่อแรกก็ให้เล่นท่าน้อยคือนำกันนั่นล่ะ
ค่ะโอ้ยพ่อเฮาให้โชคแฟนช่อง บอกว่าเลขจะเข้าต่อเนื่องก็เข้าต่อเนื่องอีหลีเนาะพ่อเนาะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ
ครับผม
เริ่มที่สองตัวเลยนะพ่ออ้าวสองตัวได้ตัวใดแน่เนาะค่ะงวดนี้
อ่า สามเจ็ด
สองตัวพ่อเราคัดให้มีสามเจ็ดค่ะพ่อ
ครับสี่แปด
สี่แปดค่ะพ่อ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองค่ะ
ครับเจ็ดสอง
ค่ะ
เอาเลขสามตัวครับ
โอ้ยสองตัวแค่คัดให้แค่สามชุดอีกที่พ่องวดนี้ไหม
อ่า อ่า
ได้ตัดออกมาให้บ่เลขชุดสามตัว
หรือหรือเสียพ่อตัดเลยบ่
ตัดเลยก็ได้พ่อให้แฟนช่องเฮาบางคนเพิ่นก็ตัดบ่เป็นคืองวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะงวดที่ผ่านมาตัด
เลยเด็กมัน มันก็สิ อ่าหลายหางแน่เนาะอ่ะ
ค่ะจับให้เลยพ่อ
ก็ ก็สิเน้น พ่อก็สิเน้นให้อยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
อ่ะ
ตัดตัวใดอีกพ่อ
สาม ศูนย์สามพอตัดให้เหรอ
มีศูนย์สามนะพ่อ ค่ะ
ครับ ศูนย์สาม
แล้วก็
อ่า แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่ง สี่ อ๋อค่ะ
ครับสาม แปดหนึ่งสี่
ค่ะ
ครับแล้วครับแล้วแต่สิตัดเลนเนาะอ่ะ
ค่ะ
แปดหนึ่ง
ก็คือ ชุดแปดหนึ่งสี่นี่ก็ตัดออกมาได้เลยนะพ่อเนาะจะได้หนึ่งสี่แล้วก็แปดหนึ่งนะพ่อเนาะ
เจ็ดศูนย์สาม
แล้วก็มีเจ็ด ศูนย์สามค่ะพ่อ
ครับ หกแปด
หกแปดค่ะ
หกแปดหนึ่งอ่ะกับกับตัวเดียวกันเหรอหกแปดหนึ่งอ่ะ
หกแปดหนึ่งที่พ่อ
มัน
หกแปดมากบ่
ครับ
เลขสองตัว
หกแปดหนึ่ง
ค่ะ หกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
ค่ะ
อ่าลืมลืมเลขสองตัวอีกตัวหนึ่งสามหนึ่งจ้ะ
โอ้
มันเป็นสี่ชุดเนาะเลขสองตัวอ่ะ สามหนึ่ง
อีกสอง อีกชุดหนึ่งคือสามหนึ่งนะพ่อเนาะชุดสองตัวเนาะค่ะ อืม กับบ่หลายชุดเนาะพ่อกันหน่อยๆคือเก่าเนาะค่ะเดี๋ยวหนูทวนก่อนเด้อพ่อเด้องวดนี้พ่อเฮาจัดให้
ครับ
มีสามเจ็ด
ครับ
สี่แปด
ครับ
เจ็ดสอง
ครับ
หนึ่งสี่
ครับ
ศูนย์สามแล้วก็
ครับ
อีกชุดหนึ่งคือสามหนึ่งเนาะพ่อเนาะชุดสองตัวเนาะ
ครับ
สามตัวพ่อเฮาคัดให้งวดนี้สามชุดคือแปดหนึ่งสี่
ครับ
หกแปดหนึ่งแล้วก็เจ็ดศูนย์สามถูกต้องเนาะพ่อ
ครับ
อ้าวเน้นตัวใดบัดนี้ที่พ่องวดนี้
เน้นนี่สามเจ็ด
เน้นฟันไปที่สามเจ็ดพ่อ
ครับแปดสี่
สี่แปดค่ะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองค่ะพ่อ
สามหนึ่ง
แล้วก็มีสามหนึ่งค่ะพ่อ อืม
ดอกจันสองดอกจันเน้นเน้นคือสามเจ็ด
ค่ะฟันไปที่สามเจ็ดนะพ่อ โอ
ครับกับ้เจ็ดสองสองชุดนี่เด่นที่สุดครับ
ค่ะ โอ้พอเฮาคัดให้ฟันให้เน้นๆหน่อยๆเลยนะคะอ่างวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้แตกปังๆเขารั่วเทิงน้อยเทิงเล่าวค่ะพ่อขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางให้พ่อได้โชคได้มาแล้วก็แฟนช่วงเฮาได้โชคได้มากับพ่อค่ะสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมนี่คือสรุปตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของพ่อโพชัยเฮางวดนี้นะคะ งวดนี้พอเฮาคัดให้เน้นให้หน่อยๆเน้นๆอีกคือเก่าท่านผู้ชม พอเฮาจัดให้มีสามเจ็ด สี่แปด เจ็ดสอง หนึ่งสี่ ศูนย์สามแล้วก็สามหนึ่งนะคะเลขสองตัวคัดให้เน้นให้มีสามเจ็ด สี่แปด เจ็ดสองแล้วก็สามหนึ่งนะคะสี่ชุดสี่หางเลขสามตัวพอเฮาคัดให้สามชุดคือแปดหนึ่งสี่ หกแปดหนึ่งแล้วก็เจ็ดศูนย์สามเน้นๆนะคะ มักชอบสูตรพ่อโพธิ์ชัยแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะคะ บ่ว่าจะเป็นสูตรของ แม่ริมโขงหรือว่าสูตรพ่อโพธิ์ชัยมักชอบแนวทางของท่านใดก็พิจารณาเอานำชมแนวทางก็คือแนวทางนะคะ มักชอบก็จังจัดบ่มักบ่ชอบก็ เบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆนำชมงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ